กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าค่ะ ผู้ที่อยู่ทางใกล้และก็ทางไกล ทางใต้และก็ทางเหนือ ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ที่กำลังรับชมคลิปของผู้ข้าอยู่ตอนนี้พี่น้องเจ้าค่ะ มื้อนี้ผู้ข้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดตัวแซมแม่บายศรีเนาะพี่น้องเนาะ ตัวแซมแม่บายศรีหรือว่าตัวตกแต่งเนาะจ้า หรือว่ากีบนี่สามารถเอาไปตกแต่งกระทง พานขันหมาก หรือว่าพานธูปเทียนแพก็ได้พี่น้องจ๋า เป็นกีบลักษณะแบบนี้เนาะจ้า เป็นกีบประยุกต์ขึ้นมาพี่น้องจ๋าเนาะ อันนี้เอิ้นว่ากีบอนุสรณ์ประดิษฐ์ทางเทิงนี่ แล้วก็มาเปียประยุกต์ใส่เนาะจ้า มาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า มาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันเลยจ้า อันนี้คือกีบอนุสรณ์ประดิษฐ์เนาะ วิธีพับกีบอนุสรณ์ประดิษฐ์หลายๆคนก็อาจสิเป็น แต่หลายๆคนยังบ่เป็นเนาะจ้า อันดับแรกพับใบตองให้เฉียงลงมาแนวนี้จ้า พอพับใบตองให้เฉียงลงมาแนวนี้เสร็จแล้ว เอาสองอันนี้ขัดกันหรือเอากระพุ้งกันเนาะจ้า ให้อยู่กึ่งกลางเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องจ๋า พอได้ลักษณะแบบนี้แล้วเราก็พับทางขวาเข้ามา พับทางซ้ายเข้ามาพี่น้อง นี่ เฮาอยากได้กีบน้อยหรือกีบใหญ่เอาตามที่เฮามักเลยเด้อจ้า นี่จ้า พอได้แบบนี้แล้วก็ใส่แม็กแม็กไว้ให้เรียบร้อยจ้า แล้วก็ตัดออก ส่วนเกินนี่ตัดออกเลยจ้า หลังจากนั้นเฮาก็ใส่ใบตองกล้วยอ่อน ใบตองกล้วยอ่อนนี่เป็นใบตองกล้วยอ่อนกล้วยน้ำว้าเด้อจ้า มาเปีย เปียแนวนี้เนาะ นี่จ้ะ กีบที่สองบัดนี้กะเปียคือกันจ้ะ ขวา ซ้ายนี่จ้ะ เปียลงมาเป็นลักษณะแบบนี้เด้อจ้า กีบแบบนี้ถ้าบ่ไปเฮ็ดตัวแซมแม่บายศรีก็สามารถเอาไปตกแต่งพานขันหมากพานบายศรีได้เด้อจ้า เอาไปตกแต่งขอบพานน่ะนะพี่น้องจ้า นี่เอาไปตกแต่งขอบพานได้จ้ะ บัดนี้เฮาสิเริ่มเข้าเลยเนาะ ม้วนเป็นนิ้วบายศรีแบบโบราณพี่น้องจ้า ใส่ลวดเนาะ เสียบเข้าไปในนิ้วบายศรีเนาะจ้า แล้วก็แม็กเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเปียเลยจ้ะ เปีย เอาตัวนี้เปียดีกว่า เอาใบตองกล้วยอ่อนเปียพี่น้องจ้า อันนี้สิเอาใบตองกล้วยอ่อนหรือกล้วยแก่ก็แล้วแต่พี่น้องเด้อจ้า อันนี้พัชชาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้า เพื่อความสวยงามเนาะ อันนี้เอาตามที่เฮาสะดวกเลยพี่น้องจ้า นี่ เปียลงมาแนวนี้ เปียลงมาความยาวเอาตามที่เฮามักเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอยากได้ยาวบ่ อยากได้สั้นบ่ อยู่ที่โตเฮาเองเลยเด้อจ้า บ่มีผิดบ่มีถูกเนาะ นี่จ้ะ พัชชาสิเปียประมาณนี้เนาะ พี่น้องจ๋า พอเฮาเปียตัวนี้เสร็จ บัดนี้เฮาสิเข้าช่อเนาะ เวลาเข้าช่อก็เอานี่วางลงไปเลยจ้ะ นี่ เอาแม็กค่อยไปใส่ละ ใส่แม็ก แม็ก อันนี้มันมีความค่อนข้างหนา เวลาเฮาแม็กก็บ่อยู่ดอกพี่น้องจ๋า จับไว้เนาะ เวลาเข้าช่อพัชชาสิพาเข้าง่ายๆเด้อจ้ะ พับลงมาในนี้จ้ะ แล้วก็เหน็บเข้ามาเลยจ้ะ ขวานี่ แม็กจ้ะ พับ ซ้าย นี่ เข้าแนวนี้เลยจ้ะ เข้าตัวแซม หลายๆคนนะว่าบ่แซมได้บ่ บ่แซมได้จ้ะ กรณีที่แม่บายศรีของเฮามันหลายแล้ว มันถี่ละ เฮาบ่ต้องใส่ มันจะหกพี่น้องจ๋า แต่กรณีที่แม่บายศรีห่างบัดนี้ พอแม่บายศรีห่างแล้ว มันบ่โดดบ่เด่นเลยพี่น้องจ๋า มันบ่สวย ก็ต้องใช้ตัวแซมแม่บายศรีเนาะ ไปแซมใส่เพื่อความงามและความโดดเด่นพี่น้องจ๋า หรือว่าพี่น้องสิเอาไปประยุกต์เฮ็ดกีบหยังก็ได้จ้ะ เฮ็ดงานไหว้ครูก็ได้พี่น้องจ๋า พานไหว้ครูบ่ กีบขอขมาธูปเทียนแพบ่ แล้วแต่พี่น้องจ๋า แล้วแต่สิไปประยุกต์ใช้หรือว่าไปเฮ็ดกระทงก็ได้เนาะ อันนี้พัชชากะมาเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างแบบง่ายๆ พี่น้องจ๋า พับลงมาแนวนี้เลยจ้ะ พับคือกันกับเวลาเฮาเข้าช่อแม่บายศรีเลยเด้อจ้ะ เฮาสิบ่ให้อันนี้โผล่หลาย ให้โชว์ใบตองนิดนึง ให้เห็นใบตองสีเขียวอ่อนแน่นะพี่น้องจ๋า นี่ ดึงเฉียงลงมาแนวนี้เด้อ เวลาเฮาดึงกีบลงมาเนี่ย ตัวนี้แตกแล้วบ่เอา ถ้าแตกแล้วเอาออกเลยเด้อพี่น้องเด้อ เวลาเฮ็ดชิ้นงานนี่ เฮ็ดชิ้นงานหยังก็ตาม ถ้าใบตองแตกแล้วคือดึงออกโลดพี่น้องจ๋า บางคนก็ยังเฮ็ดไปเลย เพราะว่าความแบบ ชวนแนวใดเนาะ เว้าซื่อๆก็คือว่ามักง่ายนะ ได้เฮ็ดไปแล้วแตกก็อย่ามันนิดเดียว ขึ้นแนวนี้นะ มันบ่งามพี่น้อง ถ้าใบตองแตกแหละ ใบตองพัชชาก็อยากสั้น ใบตองสั้นเวลาเฮ็ดก็สิยากแน่ เอาแค่สี่โตแล้วกัน บางอันแล้วแต่คนมักเด้อจ้ะ มักยาวก็ใส่จักห้าโตหกโตเนาะ อันนี้ใส่จักสี่โตกำลังงามพี่น้องจ๋า นี่ ใบตองแตก ใบตองแตกตัวสุดท้ายเฮายังแก้ปัญหาได้ได้พี่น้องจ๋า ถ้ามันแตกช่วงกลางบ่ได้เนาะ นี่ แก้ปัญหาแนวใด เพราะว่าเฮาสิเก็บชิ้นงานอยู่แล้วตัวสุดท้ายนะจ๊ะ นี่ แล้วก็พับ นี่จ้ะ เก็บชิ้นงานก็เก็บชิ้นงานคือเฮาเข้าช่อแม่บายศรีเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่ นี่ ง่าย ตัดให้ตรงบัดนี้ เวลาเฮาเอาไปประดับหรือเฮาเอาไปประกอบ เฮาก็ใช้ไม้ลูกชิ้นเสียบทั้งข้างสองข้างนี้เนาะจ้ะ บัดนี้เฮาก็ดัดงอดัดโค้งได้พี่น้องจ้า เฮามักงอเฮาก็เฮ็ดงอ เฮามักโค้งเฮาก็เฮ็ดโค้ง นี่ ง่ายๆ แล้วก็สวยงามพร้อมจ้ะ อันนี้คืองานรวดเร็วเนาะ ถ้าไผมักงานละเอียดแน่ก็หยิบกีบแมงดาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่กีบแมงดาก็จะใช้เวลาแน่ แต่กีบตัวนี้ก็จะรวดเร็วแน่ อันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ ให้พี่น้อง เพื่อพี่น้องสิลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะ เป็นทางเลือก สิมักบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ พัชชามาเฮ็ดให้เบิ่ง แต่พัชชาก็คิดว่าสวยงาม เวลาเอาไปตกแต่งก็สิแปลกแหวกแนวดีด้วยกีบนะ ลักษณะของกีบเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่ากีบอนุสรณ์ประดิษฐ์เด้อพี่น้องเด้อ กีบสีเขียวนี่ สีเขียวอ่อนนี่พัชชาเอามาห่อหรือเอามาแต่งใส่เอาเนาะจ้า เป็นจั่งใดพี่น้องติชมเข้ามาเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนเนาะพี่น้องจ๋า ผิดพลาดแนวใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องจ๋า สอนไวเกินไปบ่ เว้าบ่ม่วนหูบ่ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องจ๋า พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า